โอ้ย กัดไม่โดนครับ ปลากระสูบเล็กนะครับ เล็กมากนี่แหละเขาเรียกว่า UL ปล่อยครับ เล็กกี้จัดให้ครับ ผมปล่อยละ เยี่ยมจริงๆ โอ้ย ยังตามมาอีกนะครับเนี่ย <laughs> สุดยอด สับกระเด็นเลย สุดยอด เป็นไงครับ เด็กกี้อย่างนี้เลย อ๋อ <laughs> นี่ไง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 อีกแล้วอีกแล้ว กระสูบครับ โอ้ยหลุด <laughs> ตัวที่สาม อุ้ยโอ้ยของใหญ่ครับของใหญ่ สุดยอดเด็กกี้ ของใหญ่ครับ โอ้ยกลืนไปแล้ว ตัวนี้น่าจะไม่รอดครับเดี๋ยวขอเก็บนะครับ <laughs> เด็กกี้ครับ เห็นไม่ได้กัดเลย ครับ มาเจอน้าๆมาชมเหยื่อ <laughs> โอ้ ตีขึ้นแหน่นะครับเคาะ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  ถ้ามีตัวใส่แน่นอนครับ สูบเล็กสูบเล็ก <laughs> สูบเล็กครับ
ใจขึ้นอีกแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้ย กระสูบ ยามเย็น สุดยอดครับ เล็กกี้ จำจริงๆ
ได้หลายตัวละ ก็ถือว่าใช้ได้ครับหมายธรรมชาติเนื้อแก่งน้ำต้อน ได้กระสูบหลายตัวอยู่แล้วก็มีปลาใหญ่อะไรโดยแต่ไม่ยอมกัด มันก็คงจะกัดอยู่หรอก <laughs> เหยื่อเราเป็นประเภท UL นะครับ UL สายลุยต้องเล็กกี้ ครับผมเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าผมจะได้กี่ตัว ปลากระสูบตัวแรกของเช้านี้ครับกับเล็กกี้ สีทอง สุดยอด แรงดีมาก ตอนนี้เดี๋ยวปล่อยนะครับ
ตัวที่สองแล้วครับในเช้านี้ ผมว่าแล้วมันรอแดดอยู่ ก็คือ มาตอนหัวค่ำอ่ะตอนเช้าตะวันยังไม่ออกจะไม่กัดเลย แต่พอตะวันเริ่มออกเนี่ยโห เริ่มกัดแล้วครับเนี่ย สวย ปล่อยครับ ตัวไม่ได้ใหญ่กว่าเหยื่อเลย สวยเลยครับ ปล่อยครับตัวที่สาม ผมว่าแล้วมันรอแดดปลา เล็กกี้เนี่ยถ้าอยู่ในน้ำเนี่ยถ้าเราเคาะเนี่ย มันจะพลิกท้องนะครับมันจะพับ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 เนี่ยมันจะดึงดูดความสนใจของปลาเลย เนี่ยเคาะ ผมไม่มีกล้องดีๆถ้าผมมีกล้องดีๆผมจะซูมให้เห็นตอนปลามันกัดเลยนะ แล้วก็ตอนเหยื่ออยู่ใต้น้ำเนี่ยมันพลิกท้องยังไง อุ้ย อื้อหือ เห็นไหมครับเมื่อกี้ มันตามใต้น้ำนะครับ เนี่ยคอใต้น้ำก็ได้อย่างเงี้ย โอ้ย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 อุ้ย หลุดนะครับ ดูหมายให้เป็น ตีให้แม่น แค่นี้ก็ได้ตัวแล้วครับ นี่ไง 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 เห็นไหมครับ มันตามคือจะเอาให้ได้เลย ถ้าเห็น แจ่มไหมครับเล็กกี้ นี่ครับผลงานเล็กกี้ สุดยอด ปล่อย ผมว่าถ้าจะสนุกนะครับเนี่ย ดูหมายให้เป็น ตีให้แม่น รู้จักจังหวะปลา เทคนิคผมไม่ยากนะครับ ก็คือตีแล้วก็เคาะธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ถ้าปลาไล่หรือว่าปลาตามเนี่ย ให้เร่งสปีดนิดนึง มันจะเหมือนกับการกระตุ้นปลาครับ เหมือนกับเหยื่อมัน โอ้ มันจะหนีกูแล้วอะไรอย่างเงี้ย ต้องรีบกิน ผมว่าหมายนี้น่าจะมีตัวนะครับ วิธีดูหมายดูไงเหรอ จากประสบการณ์ครับ คิดเอาครับ <laughs> การคาดการณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะตีให้ดูเรื่อยๆนะครับ จนกว่าผมจะทนแดดไม่ไหวนั่นแหละ เพราะว่าผมไม่ได้เตรียมไอ้ พวกเสื้อแขนยาวกับหมวกมาด้วย กลับมาตกแค่ตอนเช้า แก้แค้นจากตอนเย็นเมื่อวาน ผมมาย้ำหมายตัวเมื่อกี้นะครับ ยังอยู่ ตัวที่มันกัดไม่โดน ชิบหายนึกว่ากลืนไปแล้ว ชะโดเล็กหรือเปล่า ปลาอะไรเนาะ น่าจะเป็นชะโดเล็กนะผม ว่า ไหมยังไล่มาตลอดเลยแต่ไม่ยอมกัด เพราะว่ามันกัดไปแล้ว <laughs> มันจำสีเหยื่อได้ ผมเอาเหยื่อมาตัวเดียวซะด้วยดิ ลองดูมันจะกัดหรือเปล่า คอใต้น้ำดิ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เคาะใต้น้ำครับเคาะใต้น้ำ เห็นไหมผิวน้ำไม่กินก็เคาะใต้น้ำ หุย ชะโด ชะโดเล็กตามมา นี่ดูดูดูชะโดมันจะมากินกระสูบ เห็นไหมไอ้สองตัวเลยที่มันไล่เหยื่อผมอยู่ อุ้ย น่าจะเป็นเพื่อนกันนะครับ นี่ เป็นไงล่ะ เห็นไหม หลุด แต่ตามเอามาจนได้อะ คือตีผิวน้ำไม่ยอมกิน ผมก็เลย เคาะใต้น้ำใส่เลย เรียบร้อย เนี่ยลูกเล่นมันเยอะเล็กกี้อ่ะ เหมือนที่ผมทำให้ดูแหละครับ ลากผิวน้ำเหรอไล่ไม่กิน ก็เคาะใต้น้ำสิเรียบร้อย